เลนส์ตัวนี้เดิมมีรานะครับ ล้างให้แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีรอยแกะ ตรงนี้มันขาดนะครับ ผมต่อให้ใหม่ ข้างหน้าเลนส์ ปุ่มต่างๆยังสามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ล็อก ล็อกโฟกัส เลนส์ล้างให้เท่าที่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คระบบสักหน่อยนะครับ ล็อกได้ปกตินะครับ เลนส์รุ่นนี้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีจริงๆ ไม่มีมาโครนะครับ การถ่ายใกล้ๆอาจจะต้องซูมเข้าไปหน่อย ระยะมันไม่ได้ สักครู่นะครับ เออ๋อ ไม่ได้กด auto focus นี่หว่า มีน่า จะมีเสียงหน่อยนะครับ เลนส์ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว เลนส์รุ่นนี้ อันนี้อยู่ที่ เอฟ ห้า กดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูนะครับ ซูมสุดอยู่ที่โอ้ รู้สึกว่าการถ่ายใกล้ๆจะค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะมันไม่มีมาโคร ถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขยับแบบออกไปไกลๆสักนิด ต้องช่วยเล็งหน่อยนะครับ เวลาใช้รุ่นนี้มัน Live View ไม่ดีจริงๆ เดี๋ยวลองส่องดูนะครับ สักครู่ เข้าปกตินะครับ ที่ เอฟ ห้าจุดหก เดี๋ยวผมจะลองถ่ายใหม่นะครับ แต่จะเอาตาส่องเพราะว่า Live View รุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะเบลอๆเข้าปกตินะครับ มือถือมันไม่ล็อกแสง ไม่ล็อกโฟกัสด้วย <laughs> มือถือรุ่นเก่ามาก เข้าปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้